ในเวลาที่เราต้องการจะยิงปืนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องกำหนดที่สุดเลยนะคะ ก็คือการที่เราเอาใจไว้กับตัวนะคะ หรือถ้าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า mindfulness คือการเจริญสตินั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือ การที่เราต้องทำใจเรานะคะ ให้มีความผ่อนคลาย สบายๆนะคะ ไม่รู้สึกกดดัน ไม่รู้สึกว่าเรากำลังหนัก หรือกำลังพยายามจะทำอะไร ให้ตัวเองนั้นอยู่ในสภาวะที่สบายมากที่สุด ใจเราก็จะมีความสุข เราก็รู้ว่าเรากำลังจะยิงปึ้ง ให้ตรงเป้า แล้วผลลัพธ์ก็จะออกมาแบบเนียนๆตามเป้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ MorPalmY ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่กรมทหารราบที่ 3 นะคะ ที่จังหวัดสกลนครค่ะ วันนี้นะคะมาหัดยิงปืนเป็นครั้งแรก ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะคะ กีฬายิงปืนนะคะ จัดว่าเป็นกีฬานะคะที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะคะ โดยมีการจัดการแข่งขันนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศด้วยค่ะ ผู้ฝึกนะคะจะต้องมีความมานะอดทนเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมาธินะคะ รวมถึงมีความละเอียดอ่อนด้วยค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ากีฬายิงปืนนะคะ มันเริ่มตั้งแต่การที่เราจัดท่า การที่เราจับปืน จับตำแหน่งของเราให้ถูกต้องร่างกายเราต้องแบบมั่นคง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะจับปืนแบบมั่นคงนะคะ รวมถึงการเล็งเป้า และขั้นตอนที่สำคัญสุดท้ายนะคะ ก็คือการลั่นไกทุกอย่างนะคะ มันจะต้องมีขั้นมีตอน และมีความละเอียดอ่อนอย่างมากเลยค่ะ สมาธินะคะจัดว่ามีความสำคัญนะคะ เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการที่เราจะยิงปืนหรือว่าการฝึกซ้อมปืนนะคะ เนื่องจากว่าองค์ประกอบที่สำคัญเลยนะคะ ของสมาธินะคะ ก็คือการที่เราอะค่ะเอาใจของเรานะคะ จดจ่อกับสิ่งที่เรากำลังจะทำนะอยู่ตรงหน้านี้นะคะ อย่างเช่นกำลังจะยิงปืนตอนนี้นะคะ เราก็ต้องให้ใจเราอยู่กับตัวเราตลอดเวลา เพื่อไม่ให้มีสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ ที่มากระทบกระเทือนเราในตอนนั้นมีผลกับการยิงของเราค่ะ ในเวลาที่เราต้องการจะยิงปืนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องกำหนดที่สุดเลยนะคะ ก็คือการที่เราเอาใจไว้กับตัวนะคะ หรือถ้าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า mindfulness คือการเจริญสตินั่นเองค่ะ ใจเราต้องอยู่ในตัว แล้วเราต้องรู้ด้วยว่าร่างกายของเราอะค่ะกำลังจะเคลื่อนไหวเพื่อจะทำอะไรนะคะ เช่นเล็งปืน เหนี่ยวไกปืนแบบนี้เป็นต้น ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือ การที่เราต้องทำใจเรานะคะ ให้มีความผ่อนคลาย สบายๆนะคะ ไม่รู้สึกกดดัน ไม่รู้สึกว่าเรากำลังหนัก หรือกำลังพยายามจะทำอะไร ให้ตัวเองนั้นอยู่ในสภาวะที่สบายมากที่สุด ใจเราก็จะมีความสุข เราก็รู้ว่าเรากำลังจะยิงปึ้ง ให้ตรงเป้า แล้วผลลัพธ์ก็จะออกมาแบบเนียนๆตามเป้าเลยค่ะ ประโยชน์เบื้องต้นนะคะของการเจริญสตินะคะ วันนี้ขอกล่าวสั้นๆเพียงแค่ 5 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่1เลยนะคะ ก็คือทำให้เรานะคะ เป็นผู้มีความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ คืออะไรนะคะ ก็คือการที่เรามองโลกในแง่บวกนะคะ หรือเวลาที่เราเจอสถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่เข้ามากระทบเรานะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนให้สถานการณ์นั้นๆนะคะ กลายเป็นดีได้ทำให้เราควบคุมใจควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดีนั่นเองค่ะข้อที่2นะคะ มีความเป็นผู้นำค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องรู้สึกว่าเราต้องเห็นอกเห็นใจคนนะคะ คือเข้าใจคน เราก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ รวมถึงกล้าที่จะยอมรับนะคะ ในเรื่องของทางจริยธรรม อย่างเช่นนะคะ เวลาที่เราเกิดเห็นอะไรนะคะ ที่มันเป็นผิดเป็นถูกอะค่ะ บางครั้งนะคะ เราก็จะไม่กล้าที่จะตัดสินสถานการณ์นั้นๆ เนื่องด้วยว่าเราก็เห็นแก่สถานการณ์หรือว่าพวกพ้อง แต่อันนี้นะคะ เราก็จะมีความชาญฉลาดในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นค่ะข้อที่3นะคะ คือมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ คือเราอะค่ะจะได้ผลงานนะคะ ที่มันแตกต่างออกมานะคะ และก็สร้างสรรค์เสมอค่ะ จากการที่เราเจริญสตินั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะ คือเราสามารถที่จะสื่อสารกับบุคคลรอบข้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ คืออะไรนะคะ ก็คือการที่เราสามารถที่จะเข้าใจในตัวเราก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้าใจบุคคลรอบข้าง ว่าเขาเป็นแบบไหนอย่างไรค่ะ แล้วเราก็จะหาวิธีการในการสื่อสาร แล้วก็คุยกับเขาให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็ไม่เกิดการทะเลาะวิวาทใดๆค่ะข้อที่5นะคะ ทำให้เราเกิดหลักการคิดแบบมีเหตุมีผลค่ะ ก็คือว่าเราเห็นเหตุ เราเห็นผลอย่างไรนะคะ เราก็มาประกอบกัน เราก็ประมวลเป็นความคิดของเราค่ะ เราก็สามารถทำให้สิ่งเหล่านั้นนะคะ งอกเงยออกมานะคะ เป็นดอกเป็นผล หรือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีได้เช่นกันค่ะ โดยสรุปนะคะ ต้องบอกเลยว่าการที่เรามายิงปืนวันนี้นะคะ คือการที่เราได้ฝึกเจริญสติหรือ mindfulness แบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ เพราะว่านะคะ ในขณะที่เรากำลังเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อยิงปืนอยู่นั้นนะคะ ใจเรายังอยู่ในตัวของเรานะคะ เรายังรู้สึกอยู่ว่าใจเรานั้นนะคะ มีความสบาย มีความไม่กดไม่ดันใดๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเนียนๆ มีความสุขอยู่เบาๆอยู่ในตัวเรานะคะ ดังนั้นนะคะ จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี ทำให้เราสามารถยิงเป้าได้ดี รวมถึงเวลาที่เราไปทำงานหรือเรียนด้วยนะคะ มันจะทำให้เราเกิดสมาธิ และทำให้เราได้งานหรือผลลัพธ์ที่ดี ภายในระยะเวลาอันสั้นค่ะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ